มาดูแข่งกีฬากันนะทุกคนดู ถ่ายไม่ทันเลย เอาวิ่ง นักกีฬาของเรา เอา แข่งมาราธอน อันนี้ เด็กหญิง อันนี้นางสาว นี่นางสาว นางสาวอะไรคะ หนูนิสัยดีเรียบร้อย หนูเรียบร้อยค่ะ รู้ภาษา หนูเป็นสาวแล้วเนี่ยนางสาว อันนี้ยังเป็นเด็กหญิงอยู่ เป็นเด็กหญิงอยู่ค่ะ แบ็คมานี่เร็ว แบ็ค ไม่กิ้งลูก มันสกปรก เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ เอ้น้ำหอมเหรอ หรือว่าเป็นน้ำหอมเหรอ มานี่ มีหนุ่มรออยู่ 3 ตัว อันนี้นางสาว มาลูกมา โอ้ยดูเสื้อแต่ละตัว อ่ะแบ็ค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  มานี่เร็ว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  โน่นโน่นตัวนึง อันนี้พี่เปา พี่เปาทำอะไรลูก พี่เปาทำอะไรลูก หนูจะกินขิงเหรอ ไม่เห็นอะไรอ่ะ มันกินหญ้า หนูกินหญ้าเหรอลูก กินหญ้าเหมือนวัวเหมือนควาย อันนี้ขิงอีแม่ นี่ขิงกระต่าย กินกับส้มตำอร่อย อันนี้ใบขิง กินกับ แกงหน่อไม้ก็อร่อย เอาอะไรเข้าไปในบ้านนะลูก หนูกินอะไรครับ กินอะไรลูก กินหญ้า เอากินหญ้า เลือกกินอันไหนมันยาแก้เจ็บท้อง แม่ว่ากินใบขิงเนี่ยมันยาแก้เจ็บท้องนะลูก เอา กิน กิน กินหญ้าเหมือนควายเลย อันนี้กินใบขิงนี่ลูกอะ มันไม่เจ็บท้อง เอากินยอดหญ้า มานี่มากินอะไรเห็นไหม มาเร็ว อันนี้เป็นนางสาว ดูผู้บ่าวนี่ หนุ่มหล่อของเรา กำลังกินหญ้าอยู่ หนูกินหญ้าแบบไหนอะลูก กินแบบไหนอะครับ บอกกินหญ้าแล้วให้มันอ้วกออกมาแล้วก็ เขาจะไม่ปวดท้อง ในภาษาหมาเขาบอก หนูมาเฝ้าเขาเหรอลูก มาเฝ้าผู้ชายเหรอลูก มาเฝ้าผู้ชายเหรอคะ มาเฝ้าผู้ชาย เอาหญ้า เอาจะกินหญ้าแบบไหน กินหญ้าดอกๆ เอา อันนี้ก็กินหญ้าไหมเนี่ย นี่อาบน้ำกันเลยเนี่ย แดดออกแล้ว พี่บ่าว อร่อยไหมลูก กินหญ้า อร่อยไหม พี่บ่าว กินหญ้าจริง กินหญ้า น้องกินหญ้าแบบนี้เหรอ กินเหมือนควายเหมือนวัวเนี่ย เมื่อวานนี้ฝนตกไม่ได้ปล่อย นี่ฝนแรงแล้ว ไม่ว่ากินต้นขิงดีกว่านะลูก แบ็คมานี่ ไอ้แบ็ค เอาเล่นกันให้สะใจแล้วแม่อาบน้ำให้ เขี่ยอะไร เจออึ่งเหรอ เอาพี่อิ๋ว ไม่ได้ทำงานเหรอพี่วันนี้ เหรอ ชอบ ของชอบ